สวัสดีค่ะ วันนี้มี ของดีอีกหนึ่งรายการมาแบ่งปันนะคะ ก็จะมี รุ่นที่หลายท่าน พลาดโอกาสอันงามไปนะคะ วันนี้ก็แอดมินมี ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะตำบลฉลองอำเภอศรีชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ในรุ่นทรัพย์เหลือล้น62นะคะ เป็นรุ่นที่ อยู่ในชุดเดียวกันกับใบปกขามนะคะ อันนี้เรียกว่าผิว ทองแดงผิวไฟนะคะ เรียกว่า เม็ดแตงเอกชัย2นะคะ รุ่นนี้ปลุกเสกเข้มขลังนะคะ เรียกว่าหลายๆคนก็มีประสบการณ์ในการใช้เหรียญมาแล้วนะคะ แอดมินเองใช้ เม็ดมะขามในรุ่นปี 46 อยู่นะคะ ถือว่าเข้มขลังมากๆนะคะ ก็เหมือนกับเป็นเอกชัยรุ่นเก่ากว่านี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นเม็ดแตงเอกชัยรุ่น2นะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามจริงๆนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ inbox ทักถามกันมานะคะ ด้านหลังเห็นไหมคะ จะเป็นผิวไฟเลยนะคะ ผิวไฟเงาเงาลุ้งๆด้วยนะคะ รับประกันแท้นะคะ รับประกันแท้นะคะ หาได้ในราคาแบ่งปันนะคะ ราคาแบ่งปัน ท่านใดที่สนใจก็ inbox ทักถามกันมานะคะ เดี๋ยวเราจะลงรูปที่เป็นรูปเดี่ยวๆให้ชมกันอีกทีนะคะ นี่นะคะ หายากแล้วนะคะ